ความได้เปรียบจากคู่แข่งจากประเทศอาเซียนอื่นๆของไทยก็คือ คนไทยและคนพม่ามีความแน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต อีกทั้งตลอด 20 ปีที่ผ่านมา คนพม่านับ 10 ล้านคนหรือแทบจะทุกครัวเรือน ต่างทยอยกันส่งคนในบ้านเข้ามาทำงานในเมืองไทย รุ่นแล้วรุ่นเล่าทำให้คนพม่ารู้จักและรักคนไทย ไม่ต่างกับที่คนไทยเองก็คุ้นเคยกับพม่า จนแทบจะสื่อสารกันได้ด้วยภาษาพม่าหรือภาษาไทย ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมของนักลงทุนไทยที่จะเข้าไปปักธงเดินเครื่องธุรกิจของตนเองได้ก่อนหน้าเพื่อนบ้านจากประเทศอื่นๆ เพราะพม่ามีตลาดขนาด 55 ล้านคน และมีความต้องการบริโภคสินค้าทุกประเภทที่คนไทยมี แต่ยังไม่มีการตั้งโรงงานผลิตในพม่า ส่วนใหญ่สั่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไปจากประเทศไทย นักธุรกิจไทยอย่างคุณจักรวาลบรรดาประณีตแห่งบริษัท AF Supercell ผู้เข้าออกพม่าเพื่อหาลู่ทางและโอกาสทางธุรกิจหลายครั้ง โดยเฉพาะการจัดงานจับคู่ธุรกิจระหว่างไทยกับพม่าทำให้เขามีโอกาสได้เจอกับหุ้นส่วนธุรกิจที่ถูกใจ และเริ่มกิจการในพม่า
AF Supercell
ครับผม
จำกัดเรา ผลิต ผงฟูนะฮะที่ใช้ในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรองเท้า
ครับ
แล้วก็พวก อุปกรณ์ก่อสร้างรวมถึงรถยนต์นะฮะ พยายามอยู่หลายปีนะฮะเพราะว่าตลาด ที่นี่ดู มีเขาเรียกมีประชากรก็เยอะนะใกล้เคียงกับเราแล้วก็
ครับผม
ยังเป็นประเทศที่ยังต้องอย่างกรณีผมต้องเอามาขายพวกโรงงานรองเท้าฟองน้ำรองเท้าแตะ ซึ่งที่นี่ก็ยังมีคนใส่เยอะมากทีเดียว แล้วเราก็พยายามอยู่หลายปีนะครับแต่ว่าก็ ไม่มีโอกาสได้เจอผู้ซื้อจริงๆนาทีรวมถึงเอเย่น ก็ จน ก็ผ่านหน่วยงานหลายหลายหลายที่นะฮะจนล่าสุดปีแล้ว 2011 เราก็ได้มาเปิดตลาดกับทางสภาพัฒน์สภาอุตสาหกรรม นะฮะแล้วก็ มีโอกาสได้เจอกับว่าที่ลูกค้า แล้วก็เอเย่นหลายคนนะก็มีโอกาสให้เราได้เจอได้เลือก นะครับอันนี้
เพราะงาน Business Matching
ใช่ครับมาโปรแกรมนี้แหละครับแล้วก็แต่ว่าเป็นของปีที่แล้วนะฮะแล้วก็
ปีที่แล้ว
หลังจากนั้นเราก็พยายามตามต้องบอกได้เจอ คู่ค้าตัวจริงนะฮะเพราะว่า จากอาจจะเป็นด้วยความน่าเชื่อถือของทางหน่วยงานรัฐนะฮะที่เรามาด้วยก็ทำให้เราได้เจอผู้ซื้อตัวจริงเอเย่นที่มี potential จริงๆนะรู้จักตลาด นะครับก็เริ่มจากแต่ตรงนั้นฮะเราก็กลับมา ได้ติดต่อแล้วก็เริ่ม ซื้อขายกันแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเที่ยวนี้เรามาแล้วก็มาเยี่ยมลูกค้า แล้วก็ตอนนี้ปริมาณ ก็เริ่มเยอะแล้วเราก็กำลังคิดถึงว่าถ้าโชคดีมีโอกาส ขยายนะ การลงทุนที่นี่บ้างนะก็กำลังดูอยู่ครับ
รบกวนคู่ค้าของคุณจักรวาลที่นี่เป็นใคร
เรามีก็ต้องบอกเป็นคน พม่านะครับเราก็ได้เอเย่นที่เป็นคนพม่าเองแล้วก็ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเชื้อสายจีนนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต่างพูดจีนได้พูด อังกฤษ ได้ดีทีเดียวแล้วก็เรื่องการสื่อสารก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะ แล้วก็ ทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะไม่มีประสิทธิภาพ
ครับผม ครับผม
ครับ
AF Super Sale พยายามฉวยโอกาสทองในเวลานี้ เวลาที่นักธุรกิจไทยยังไม่มีคู่แข่งจากที่อื่น อีกทั้งลูกค้าชาวพม่าก็สนใจสินค้าไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ตอนนี้เรา พยายามจับ เรียกตลาดใหญ่ๆให้ได้ก่อนนะฮะเพราะจริงๆอย่างที่เรียนก็คือเรามีสินค้าหลายกลุ่มสำหรับเพื่อ กลุ่มอุตสาหกรรมรองเท้า นะฮะพวก วัสดุก่อสร้างรวมถึงรถยนต์ซึ่งตอนนี้สองอันหลังอาจจะ เราคิดอาจจะยังเร็วเกินไปนะเราก็เลยพยายามเน้น มุ่งที่ตลาดรองเท้าก่อนนะครับก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะเนื่องจากเราอยู่ใกล้แล้วก็ แต่ที่สำคัญต้องคุณภาพต้องดีจริงๆนะเขาเรียกว่าค่อนข้างยึดติดกับคุณภาพ มากนะครับแล้วก็ อาจจะโชคดีว่าเรายังไม่มีคู่แข่งที่นี่ด้วย นะฮะต้องนำเข้าไปทั้งหมดนะเพอิญเราอาจจะอยู่ แล้วก็สินค้าจากเราเองเราก็บอกเรามาจากเมืองไทยก็ได้รับ การยอมรับที่ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับแล้วเรื่องเก็บเงินเรายังเก็บได้ก่อนด้วยหมายถึงว่าเก็บเงินสดได้เพราะเขายังไม่มีระบบธนาคารที่ดีนะฮะทีนี้เก็บเงินสด
ครับผม ใช้เป็นเงินสดเลย
ฮะไม่ต้องขายเครดิตยาวๆก็นะ ก็ยังทำได้นะฮะ
ครับผมก็กิจการไทยนะฮะ
ครับ
ในประเทศพม่าเนี่ยครับมีมากน้อยแค่ไหนในระยะ2 ปีข้างหน้า
ก็ถ้าในส่วน ในภาพรวมแล้วนะผมคิดว่าก็คง มีโอกาสนะเพราะว่าตลาดที่นี่ก็ กำลังเนื้อหอมนะแล้วก็กำลังโตแล้วก็คนก็เริ่มมี กำลังเขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าคงมีตลาดนะคงไม่ใช่ผมคนเดียวทุกคนโดยเฉพาะพวกคอน sumer แต่ว่า ก็ได้ยินว่า คู่แข่งจากนำเข้าจากสินค้าจากประเทศจีนก็ค่อนข้างมาก
ครับผม
นะฮะลูกค้าผมเองบางคนก็บ่นแล้วว่า สินค้าที่ผลิตด้วยค่าแรงถูกๆที่นี่เนี่ยก็ยัง ถูกสู้ของที่นำเข้าจากเมืองจีนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้า มองว่าอาจจะคงต้องใช้เวลานะผมคิดว่าคงต้องใช้เวลาแล้วก็ มาเขาเรียกเปิดตลาดนะฮะก่อนมันคงไม่สามารถแบบ ครั้งเดียวได้ ปีแรกก็ได้เป็นเยอะๆนะคงต้องค่อยๆแล้วก็ อาจจะต้องโชคดีหา เขาเรียกว่าคู่ค้า partner ที่ดีผมคิดว่าคงมีโอกาสไปได้ไกลนะครับผม
ผู้บริหารจาก AF Super Sale ก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ คนที่รอคอยการคลอดกฎหมายการลงทุนฉบับใหม่ ซึ่งเข้าที่ประชุมสภาของพม่าไปเมื่อวานนี้ หากพม่ามีกฎหมายการลงทุนเป็นเครื่องประกันความเสี่ยง เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนชาติอื่น เชื่อว่าพม่าจะเป็นหนุ่มเนื้อหอมมากกว่าเวลานี้ แม้ว่าเวลานี้ตลาดพม่ายังไม่มั่นคงมากนัก ในแง่ของกฎหมาย รูปแบบตลาด การจัดการ แต่กระนั้นพม่าก็ยังเป็นขนมหวานที่ใครๆก็รู้ว่าประเทศที่มีทรัพยากรมากอย่างพม่า จะพัฒนาไปสู่การสร้างรายได้มหาศาลให้กับประชาชน และทำให้อำนาจซื้อของชาวพม่าคึกคักขึ้นมาไม่แพ้ตลาดอื่นๆในอาเซียน อย่างไทยหรืออินโดนีเซีย